See, very big.
มื้อนี้ข้อยนั่งอยู่ร้าน กาแฟอยู่โรงพยาบาลนะคะทุกคน ข้อยมาหัดขับรถกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ พอดีเลามีนัดนะมาหาหมอมาตรวจเลือดนะคะทุกคนมาเช็กอัลตราซาวด์เบิ่งตับไตไส้พุงเลานะคะ แล้วก็มาตรวจเรื่องไทรอยด์เลาพร้อมนะคะเลาเป็นไทรอยด์นำ ข้อยก็เลยนั่งจิบกาแฟอยู่นี่ท่านะคะ
Yeah, you can explain what I done tonight when you
อือฮึ
make movie. You can say what I done.
อืม
Scanning liver
อ๋อ
och röntga lungor. Ska du köra nu?
อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันหรือเปล่า ก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณงามๆสำหรับน้ำใจอันงดงามของ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้ข่อยนะคะ มื้อนี้ข่อยไปหัดขับรถคือเก่าล่ะค่ะทุกคน แล้วก็พ่อใหญ่ฝรั่งลาวก็ไปหาหมอนะคะ หมอนัดลาวน่ะตรวจร่างกายนะคะ ตรวจตับไตไส้พุงลาวนั่นล่ะค่ะ แล้วลาวน่ะก็เป็นโรคไทรอยด์พร้อมนะคะทุกคน หลังจากที่เสร็จธุระหาหมอแล้วข่อยก็ขับรถหัดขับรถอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็เลยพากันกลับบ้านนะคะ มื้อนี้ข่อยเอาอันนี้มาโชว์ทุกคนนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ แต่ว่าข่อยจะกินกับเกลือนะคะทุกคน เพราะว่าข่อยซิมเบิ่งแล้วมันจะเปรี้ยวแหน่จักหน่อยนะคะ ข่อยจะมากินอ่างทุกคนนะคะ <laughs> มันจะออกเปรี้ยวหวานนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้นะมันจะเข้าช่วงหน้าซัมเมอร์แล้วสตรอเบอรี่ก็จะออกนะคะ แต่ว่าอันนี้นะบ่แม่นสตรอเบอรี่ของสวีเดนหรอกค่ะ มาจากประเทศอื่นนะคะ มาค่ะทุกคนมากินสตรอเบอรี่จ้ำเกลือนำข่อยก่อนค่ะ ก็บ่ส้มคักแล้วค่ะ แต่อันแรกที่ข่อยชิมน่ะส้มส้มแต่อันบางหนึ่งหันน่ะบ่ส้มปานใดหวานอยู่ค่ะ แต่ว่าก็จ้ำเกลือนี่ล่ะค่ะ มันจั่งค่อยกลมกล่อมอันนี้หน่วยใหญ่ๆค่ะทุกคน อันนี้เป็นตะหวานคัก มันหน่วยใหญ่ เบิ่งดูค่ะทุกคน มาค่ะ น้ำลายแตกบ่คะ <laughs> หน่วยนี้หวานค่ะทุกคนหวานหวาน เบิ่ง กินใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆเลย กินอ่าง FC หวานดีแต่ว่ากินจ้ำเกลือมันก็กลมกล่อมนะคะ เอาอีกจักหน่วยก่อนนะคะ สตรอเบอรี่ถ้าเรากินหน้าสตรอเบอรี่อีหลีน่ะมันก็จะหวานมากนะคะทุกคน แต่ตอนนี้มันก็จะมีรสเปรี้ยวผสมหวานแน่นะคะ ช่วงหน้าที่ออกประมาณช่วงมิถุนากรกฎานะจะหวานมากๆเลยค่ะสตรอเบอรี่ ค่ะมื้อนี้ข้อยก็จะมา เว้าเรื่องการ ขับรถของข้อยนะคะ ช่วงนี้ข้อยก็จะไป ขับรถหัดขับรถ บ่อยๆนะคะ เพราะว่าใกล้สิฮอดมื้อสอบขับแล้วค่ะทุกคนข้อยน่ะเป็นตื่นเต้นเป็นร้อนๆหนาวๆทุกมื้อเลยล่ะค่ะใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้วค่ะ <laughs> ขอกำลังใจจาก FC ทุกคนอวยพรให้ข้อยสอบได้แน่เด้อค่ะ มี FC ท่านหนึ่งนะคะที่ถามข้อยว่า อยู่ประเทศสวีเดนการสอบใบขับขี่น่ะมีข้อจำกัดเรื่องการสอบเกียร์ออโต้หรือ เกียร์กระปุกหรือเปล่าว่าซั่นค่ะ อยู่ประเทศสวีเดนนี่เขาก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างกับเกียร์กระปุกกับเกียร์ออโต้นี่แหละค่ะ อันแรกก็คือถ้าเราเลือกที่จะสอบเกียร์กระปุกสอบใบขับขี่เกียร์กระปุกเราน่ะก็สามารถที่จะขับรถทั้งเกียร์กระปุกและก็เกียร์ออโต้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเลือกสอบ รถเกียร์ออโต้เราน่ะบ่สามารถที่จะขับรถเกียร์กระปุกได้ค่ะทุกคน งงบ่คะคือเราน่ะถ้าเราเลือกที่จะทำใบขับขี่เกียร์กระปุกเราสามารถที่จะขับรถได้ทั้งสองประเภทก็คือเกียร์กระปุกกับเกียร์ออโต้ได้ค่ะ แต่ถ้าเราเลือกสอบเกียร์ออโต้เราจะขับได้แต่เกียร์ออโต้นะคะบ่สามารถที่จะขับรถเกียร์กระปุกได้นะคะทุกคนนี่คือข้อเสียของการสอบเกียร์กระปุกนะคะ แต่ว่าสำหรับข่อยนะข่อยก็เลือกสอบเกียร์ออโต้นะคะทุกคน เพราะว่าข่อยมีรถเกียร์ออโต้ข่อยก็เลย สอบเกียร์ออโต้นะคะ ก็ง่ายพร้อมนะคะ เพราะว่าก็มีแต่เหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรกนะคะ แต่ถ้าเรา เลือกเกียร์กระปุกมันก็จะมี เหยียบคลัตช์นำจั่งซี้นะคะทุกคนข่อยก็เลยเลือกเรียนอันที่ง่ายนะคะ <laughs> แต่ปานนั้นก็เบิดเงินหลายแล้วล่ะค่ะทุกคน แต่ตามที่ข่อยเรียนนำครูครูน่ะเป็นผู้ให้คะแนนเป็นคนตัดสินข่อยเพิ่นก็ว่าข่อยน่ะขับรถดีแล้วล่ะค่ะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนไปสอบมันก็ขึ้นอยู่กับผู้คุมสอบนะคะ ว่าข่อยน่ะจะขับรถเข้าตาเพิ่นหรือเปล่าก็นี่ก็แล้วแต่ดวงข่อยนะคะ ถ้าข่อยดวงดีก็คงจะผ่านนะคะ ถ้าดวงบ่ดีก็ต้องมาฝึกขับใหม่ละค่ะทุกคน เพราะว่าข่อยรู้จัก น้องคนหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนสวีเดนนี่แหละค่ะ ก็รู้จักตอนที่ไป ฝึกถนนลื่นนำกันนะคะ แกก็ยังสอบบ่ผ่าน แกน่ะสอบครั้งแรก แกลืมจอดหม้องที่ป้ายเขาบอกให้หยุดนะคะทุกคน ขนาดแกผิดแค่นั้นนะเขาก็บ่อนุโลมให้เลยค่ะนี่แหละค่ะก็คือแกเพิ่งสอบไปได้2มื้อนะคะทุกคน แกเสียใจขนาดเลยเพราะว่าการจองสอบขับนะต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ บางครั้งนะบ่มี คิวให้สอบจั่งซี้ก็ต้องเลื่อนไปก็ต้องรอไปอีกนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการสอบครั้งแรกของข้อยก็จะต้องพยายามที่จะมีสมาธิแล้วก็บ่เครียดนะคะ เพื่อค่อยสิได้ใบขับขี่แต่ว่าคันบ่ผ่านข้อยก็สิถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนล่ะค่ะ แล้วครั้งต่อไปก็สิได้เอามาปรับปรุงนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนน่ะให้กำลังใจข้อยแหน่เด้อค่ะ ตอนนี้ข้อยตื่นเต้นอีหลีนะคะ เป็น คือสิเป็นไข้ซุมื้อนี้ล่ะค่ะ <laughs> แต่ละมื้อคันคิดเรื่องเกี่ยวกับเฮ็ดใบขับขี่สอบใบขับขี่ข้อยตื่นเต้นมากเลยค่ะ ขนาดข้อยเรียนกับครูน่ะบางมื้อน่ะข้อยก็ยังเครียดเลยค่ะทุกคนขนาดเป็นกันเองกับครู <laughs> มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะคะที่ข้อยได้อ่านในกลุ่มเฮ็ดใบขับขี่สวีเดนนะคะ บางคนน่ะสอบตั้ง5ครั้งนะคะ ก็ อันนี้น่ะแล้วแต่ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะค่ะทุกคน มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าเก่งนะคะ มันอยู่ที่ดวงนำนะคะ บางคนน่ะขับรถเก่งแต่เวลาที่ไปสอบก็บ่เข้าตากรรมการจั่งซี้ก็บ่ผ่านนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะจะต้องรอบคอบจะต้องเฮ็ดให้เข้าตากรรมการนะคะ <laughs> ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบ๊าย